ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันเช่นเคยครับ กับช่องบุญมีบาดาลครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องเจาะน้ำนะครับ ก็เป็นอาชีพที่กระแสมาแรงนะครับ ตอนนี้คือตั๊กแตนนะครับ พอดีเราก็ได้ ซื้อมาเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะโตแล้วนะครับผม กำลังจะเป็นปีกแล้วนะครับ ก็เลี้ยงง่ายครับ ให้หญ้าเนเปียหญ้าหวานครับหญ้าให้วัวให้ควายเรานี่แหละครับ แต่ตอนนี้จะมาฝากเตือนนะครับ มัน ตอนนี้กระแสมาแรงนะครับตั๊กแตนนะครับผม ก็เลยจะมาฝากเตือนทาง FC ของเรานะครับว่า มันจะมีวิชาชีพนะครับ มาหลอกขายในเพจนะครับเยอะแยะนะครับดูแล้ว โฆษณานะครับว่าขีดละ300บ้าง ซื้อ1แถม1บ้างนะครับ ระวังให้ดีนะครับต้องพิจารณาเลยครับตอนนี้ ว่ากระแสมาแรงนะครับ แล้วทีนี้มีเพจหลอกลวงเยอะนะครับผม ก็ให้ทาง FC เรา ไต่ตองให้ดีนะครับก่อนจะสั่งซื้อนะครับผม เพราะว่าราคาถูกผิดปกตินะครับ ถ้าปกติแล้วนี่ราคานี่ต่ำสุดตอนนี้คืออยู่ที่ขีดละ800 บาทนะครับ ไข่นะครับ แต่ถ้า ต่ำกว่านั้น สงสัยจะไม่ใช่ของจริงนะผม ก็ลองหา เพจที่ แน่นอนนะครับมีแหล่งซื้อแหล่งขายเขาเลี้ยงจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้มีวิชาชีพมีทุกอย่างเลยนะครับ เอาแม้กระทั่งขายตั๊กแตนก็ยังมีเพจปลอม มาหลอกขายให้ ชาวบ้านนะครับผม ก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครคิดอยากจะเลี้ยงนะครับผม เลี้ยงง่ายครับ ถ้าขอให้มีหญ้ามีอะไรนะครับ ยอมรับเลยว่าเลี้ยงง่ายนะครับผมก็มาอยู่บ้านก็ได้ลงมาพัก อยู่บ้านก็ซื้อมาขีดหนึ่งนะครับได้เยอะนะครับ นี่ขีดละ1,000นะครับผม เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ ได้เยอะมากครับ ถ้าซื้อก็ ขอให้ซื้อแบบ พิจารณาดูให้ดีหน่อยนึงนะครับผม นี้เลี้ยงมาน่าจะ20 กว่าวันนะครับ อันนี้ไข่ขีดนึงนะครับนี่ เยอะมากครับ ทีนี้ซื้อไข่มาขีดหนึ่งนะครับ แค่ขีดเดียวนะครับ ไข่ขีดหนึ่งนะครับ ขีดละ 1,000 บาทครับ ตัวนี้ครับหญ้า โยนไว้ให้ไม่เยอะนะครับ วันละ มัด ก็ขอให้พิจารณาให้ดีนะครับ เพราะว่า กลัวจะโดนหลอกนะครับผม มันมีเพจปลอมหลอกขายเยอะนะครับ ถูกเกินจริงนะครับผม ก็ขอให้ FC พิจารณาดูให้ดีนะครับผมก็ฝากเตือนไว้นะครับ เผื่อเป็นวิทยาทานให้กับทาง คนที่คิดอยากจะเลี้ยงนะครับผม นี่ครับ เยอะมากครับ ดูแล้วกันครับ เยอะจริงครับ ก็สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามนะครับ ก็โทรหาผมได้นะครับ 0892784255 นะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับ แค่เลี้ยงดูเฉยๆว่ามันจะเลี้ยงง่ายหรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้ว่าจะไปขายพันธุ์ไข่พันธุ์อะไรนะครับ แค่มาฝากเตือนเป็นวิทยาทานให้ทาง ผู้ที่อยากเลี้ยง ได้ลองศึกษาดูนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ